น่ะโดดอะไรไหมนะ แมนแต่ด้วย น่ะเต็มเลยกัน <laughs> เต็มเลย
ลึกๆเลยฮะ
เต็มเลยเต็มเลย
ตัวมันน้อยอ่ะ
เออนั่นแหละ เห็นไหมเห็นไหม
ครบปะวะ
ว้าเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย โอ้ยกัน โอ้ช็อตนี้มันได้ เต็มเลยครับทีเดียวแหมหากินง่ายกว่าเรา
เราไม่ตกปลาแล้ว
เฮ้ยมีกระทิงด้วยปลากระทิงปลากระทิงกระทิงว่าสีครับ
ใส่ตัวด้วย
เออ โอ้
ไม่ต้องตกชะโดแล้วมั้ง
หาเหยื่อไปตกชะโดนะครับโอเคไป